ฝนฝนกำลังตกเดี๋ยวเราจะพาไปดูทุเรียนที่ใช้กับสมแดงกันถั่วกำลังตัดอาทิตย์หนึงน่งเ<ม>นีย่ยต้นพนหนึ่งพอโม่เนี่ยพอพับเนี่ยมันจะเขียวทันทีเลยอ่ะใบเราใบมันจะดึงออกมาใบาย,ยาวดีพอพอฝนเปิดพับอีอหัวมันจะยาวไงเกาลูกมันจะขายายออกมาโตงไงประมาณสักกี่วันถึงจะเห็นปรไม่กี่วันครับประมาณสิบกว่าวันก็อรูปผลแล้วมันเร็วขนาดนั้นเหรอเร็วเลยย้ายผูมาเปล่งๆเลยอ่ะเหรอะ พอตอนช่วงมันออกดอกไหมพอออกดอกพับผลไปปุ๊บเนี่ยมันจะติดดีไงพอออกดอกมาพับเนี่ยนะพอช่วงดอกบานพับผลเลยกลัวมันจะเหนียวอ่ะอมันเหนียวแล้วใช้ผสมกับอย่างอื่นมั้งไหมพ่อผสมขําแมลงเขาบอกชีเรียคกัวมันจะเหนียวเลยผมก็ลองดูว่ามันเหนียวไหมแล้วมันเหนียวจริงไหมันเหนียวจริงเหนียวจริงแล้วดอกเป็นดี มายธรรมดามันจะลวงนะดอกมันจะต้องลวงมั้งมันไม่ลวงอ่ะแล้วปกติผมไม่ต้องขีดมันลวงเองมันอ่ะบางทีลวงกับเกลี้ยงอ่ะออกแบบนี้เถอะเรก็ดูออกแบบนี้ก็รวยแหลกปกติมันดอกขนาดนี้ไหมครับไม่ด็นอะไรอ่ะเคยดอกขนาดนี้ไมไม่เคยเนี่ดอกปีนี้ดอกลูกมันจะเขียวเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเขียวอย่างนี้ไหมครับไม่แล้วนี้มันจะแห้งๆลายน้ำมันจะแห้งเปลือกว่านี่จะแห้งสีสิดๆนี่มันเขียวมัน แล้ว,วมันดีอ่ะพอใช้สมแดงไปแล้วส่วนใหญ่เป็นมันเห็นมติดดีอ่ะปีนี้ติดดีของหลวงกันเกลี้ยงม,มันยังมีเลยนะแต่ของผมไม่หลวงเหลืองอีกแล้วถ้าขีดสมแดงไปนี่หนึ่งขั้วเหนียวขั้วเหนียวรูปดอกดอกแล้วมีใครมาดูสวนพ่อม,มั้ยเนี่ย ก็มันเขาก็มีคนมาขโมยดูอยู่เลยแอบดูแอบดูขโมยดูไม่เป็นไรนะแต่อย่าขโมยทุเรียนนะทุเรียนก็มาโมยก็มาดูถ้าขโมยทุเรียนก็จะได้เรื่องเนี่ยพอตันลูกแล้วเนี่ยใช้สมแดงไดาแล้วพาราชายาเนี่ยผลสมแดงเนี่ยผลแบบพ้นเลยเลยลายใบมันอ่อนรัดอ่อนรัดอ่อนสองรอบสองสองครงระยะต้องช่วงใช้สารหลังจากรัดอ่อนสองรอบสองรอบครับผมแล้วต้องทิ้งประมาณนานไหครับไม่นานประมาณสัก อาทิตย์นึงอาทิตย์นึงเราก็ใช้สมแดงเผยแล้วอ๋อก็เฉลี่ยแล้วก็สมแดงอาทิตย์ละครั้งอ๋อนี่ทุเรียนสมนอกนะครับผิวมันดีใช่ไหมอายาโอ้ยเหยาอ๋อมก็ยังเขียวอยู่นะส่วนใหญ่ส่งประเทศอะไรไปไปไต้หวันไปจีนไปหลักมากครับจะไปเรียนไปมหาลัยรถทัวร์ผ่าน 快点！還